สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย คอลาว คอหุ้นเนาะครับเนาะ เสียงพิณเสียงแคนยาวยาวมาครับ เป็นสัญญาณบอกแล้วว่า บ่าวอุบลคนเกือบหล่อ คอพารวยกำลังมาพบพี่พบน้องคือเก่านะครับเนาะ สำหรับ FC ที่ปังๆ เมื่อวานนี้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอ้ย 81 ครับ 81 80 ซอยชีวิตไว้ครับ 008 โอ้ย ถ่าแล้วถ่าโดนนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคหมาน คนที่โชคดีนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะ อ่ะ ก่อนจะมาฟังวันนี้ก็สรุปของเมื่อวานนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ สูตรเจาะสดนะครับ เจาะสดก็ 81 มาช่วยชีวิตทันเนาะ พิเศษออก 008 นะครับ 30 ล่างนะครับ 30 ไม่มานะครับ ไม่เข้า เจาะไม่เข้านะครับ เจาะไปไหนก็ไม่รู้ เจาะไปหุ้นหมดเลยนะครับ วางหุ้นซะดีกว่า เมื่อวานเข้าทุกตัวเลย <laughs> เอ้ย จับผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ นะครับ ส่วน 80 นะครับ ก็วางให้ในสูตรพิฆาตเนาะ สูตรพิฆาตนะครับ สูตรเจาะสดนี่ก็ <coughs> ฟันพิฆาตนี่ก็มาแค่ 81 เนาะ รอบ 2 นะครับ รอบ 2 ปกติ นอยปกติมา 653 นะครับ 653 53 ไม่มีนะครับ ไม่มา หลุด <coughs> ไปเก็บเห็ดบ่ทันมาอยู่นะครับ ล่าง 24 อันนี้ก็หลุดครับ หลุดเป็นตาหน่าย หลุดเป็นตาหน่ายครับ หลุดอีหลีอีหลอ หลุดโพดหลุดโพ แต่ไปอยู่พุ้นเบิดครับ ไปเต็มอยู่พุ้น ไปเต็มอยู่ในชุดเจาะให้หุ้นพุ้นนะ รอบ VIP ซอยชีวิตไปทันอีหลีครับ ซอยชีวิตไปทันอีหลีครับ 518 18 มานะครับเนาะ ในสูตรพิฆาตก็ให้ 18 เนาะ ออกโตกันพร้อมเลย 18 กับ 80 ล่าง 80 มาครับ บน 08 มาไว้นี่ล่าง 80 เออ คืออีหลอก เอาล็อกเข้าไป เอาแต่มึงสะดวกเด้อ ฮานอยเลย อ่ะ กับเบิ่งพิจารณานะครับเนาะ มื้อนี้ก็คงยังจะมีจูนอยู่แหละครับ จูนกับ 1 นี่มีแน่ๆ ล่ะเนาะ จูนกับ 1 กับ 7 นี่มีอยู่แล้ว มาอยู่แล้วล่ะ มื้อนี้ หันจักสิตัวใดเนาะ บ่ฟันธง อ้าว ก่อนสิมาพ้อแนวทางของมื้อนี้ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อความบันเทิงนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับเด็กและเยาวชนควรได้ให้ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะครับเนาะก็คือว่าสถิติเยาวชนบ้านเฮาก็ เด่นการพนันตั้งแต่7 ขวบว่าซั่นนะโอ้ยก็เป็นแต่หนักใจนำเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่อย่างหมู่เฮาก็ได้ อ่ะมาว่ากันถึงสูตรเจาะพิฆาตต่อเนาะ FC เนาะ รอบประจำวันที่15กรกฎาคม 2564 เนาะ กับสูตร ฟันพิฆาต3หน่อยเนาะ5หน่อยพิเศษปกติ VIP แล้วก็บวกลาว2ทุ่มเนาะลาวพัฒนานะครับ เจาะสดฟันตรงนะครับ มันนี้ก็เจาะครับให้เบิ่นมาก่อนเลย11นะครับ24 41นี่ก็มักครับ40ก็มัก11ก็มักเนาะ32 45 35 25 15 15เนี่ยครับ <laughs> ถ้า FC เป็นคนใดอยู่ในเฟซผมจะหูเนาะ15คือเลขอหย่างสำหรับมันนี้ครับเป็นเลขมงคลสำหรับตัวผมเลยแหละนะครับนะเป็นเลขที่ดีที่สุดสำหรับผมมื้อนี้ก็ขอให้ปังๆมันๆเนาะขอให้มาแล้วกันเนาะ กันครับกันไว้ก่อนนะ72 86นะครับ9 50เนาะแถมตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ แถมตัวหนึ่งดีกว่า59อ่ะแถมละกัน แถม59แถม หวังว่าคงสิหมานสิปังเนาะ <laughs> อ่ะสูตรเจาะฟันเนาะครับเนาะสูตรเจาะฟันก็ให้ไปทั้งหมด1 2 3 4นะครับ8หางเอา9หาง9หางรวมกับตัวกันเนาะก็ เลือกนะครับเนาะเลือกให้ถูกเลือกให้ใช่ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเป็นว่าคือจากแอดมินว่าเนี่ยนะครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนดีๆครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ ไว้วางใจนะครับเนาะให้แอดได้ ภาพปังภาพรวยสุมือสุมือนะครับสำหรับ FC ก็ได้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรใน Facebook นะครับเนาะสำหรับคำอวยพรวันเกิดมันเองก็ขอให้พรนั้นนะกลับไปยังท่านผู้อวยพรน้ำครับเด้อสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองปลอดภัยจากโควิดทุกคนทุกคนบ่ว่าสิเป็นไอไส้ครับ บ่ว่าสิเป็นทางไอไส้เพิ่นทางบุญทลิกเนาะที่เพิ่น อยู่อูรถแถวๆ บุบันนักกีฬาเพิ่นก็อวยพรมาเลยขอบคุณหลายๆเลยอ้ายเด้ออ้ายก็คือกันเนาะรักษาสุขภาพแน่ ครับผมว่างๆจังว่ากันใหม่ให้โควิดมันซาก่อนจังพอกันพี่เอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอให้มานขอให้โชคขอให้ปังนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใน YouTube นะครับเด้อจะได้เป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปดีๆมาให้แท่งให้เบิ่งกันนะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ